ว่าบอก
สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับพบกับรายการดีๆนะรายการที่มอบให้กับคุณผู้ฟังนะครับกับสหกรณ์พบเพื่อนครูครับ
ก็ว่าทิ้ง
ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดอุตรดิตถ์ FM เก้าสิบหกจุดเจ็ดห้า MHz นะครับออกอากาศเป็นประจำทุกๆวันอังคาร ในช่วงเวลานี้เลย สิบนาฬิกาสิบนาทีจนถึง สิบเอ็ดนาฬิกานะครับวันนี้เปาเปารับหน้าที่ดำเนินรายการนะครับอย่างที่บอกกันไปจะมีสามท่านที่สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะดีเจยุยุวรรดาพันทองดีเจเสียงดีมีสาระดีเจนิดนิตตี้นิธิสุกล้าดีเจอารมณ์ดีขี้เล่นครับและผมดีเจเปาเปาโกเมชัยบุญดีเจเสียงหล่อจอได้ทั้งวันทั้งคืนครับ
ยุคนี้มันยุคไอ
หลวงพี่ซีจีนะนำมาฝากกับคุณผู้ฟังในช่วงคลึกคลื้นแบบนี้นะครับอยากฟังเพลงไหนคุณผู้ฟัง
ชวนมาเข้า
ศูนย์ ห้า ห้า สี่ สี่ สอง หนึ่ง ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า สี่ สี่ สอง หนึ่ง ห้า ศูนย์ ครับช่วงนี้มีข้อมูลต่างๆนะนำมาฝากกับคุณผู้ฟังในช่วงหน้าละกันนะช่วงหน้าจะมาพูดถึงเรื่องของการจัดประชุมสัมมนากฎหมายที่เกี่ยวข้องกับสหกรณ์นะให้กับสมาชิกสหกรณ์กันด้วยละกันนะครับในพื้นที่ของจังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ยได้จัดกันไปแล้วนะครับมีข้อมูลต่างๆอย่างไรบ้างสักครู่เดียวละกันนะครับช่วงนี้อยากฟังเพลงไหนเนี่ยคุณผู้ฟังเหมือนเดิมนะทุกเสียงทุกสาย ศูนย์ ห้า ห้า สี่ สี่ สอง หนึ่ง ห้า ศูนย์ครับ อสงไขยนะครับของวิสไฮเปอร์นั่นเองนะที่นำมาฝากคุณผู้ฟังแล้วก็ป้าตุ๋ยแนะนำมานะครับส่วนอะไรสายลมนะเดี๋ยวสักครู่เดียวละกันนะครับทางศูนย์ ห้า ห้า สี่ สี่ สอง หนึ่ง ห้า ศูนย์วันนี้ป้าตุ๋ยแนะนำงานเพลงมาอีกสองผลงานเพลงนะครับขอบคุณไปอย่างสูงและไกลอ่าละกันนะครับและคุณผู้ฟังนะทางบ้านที่อยู่ๆนะบอกว่าเอ๊ะฟังอยู่ๆหรืออยู่ที่สำนักงานนะครับไม่ว่าจะเป็นสำนักงานของอ่าสหกรณ์ครูเองนะก็ก็สามารถที่จะแนะนำงานเพลงมาได้นะครับอยากฟังเพลงไหนได้ข่าวว่าเปิดทั้งสำนักงานเลยใช่ไหมครับ อยากฟังเพลงไหนก็ศูนย์ ห้า ห้า สี่ สี่ สอง หนึ่ง ห้า ศูนย์ละกันนะครับ
หัวใจสะอาด
ในช่วงนี้นะครับสหกรณ์ครูอุตรดิตถ์เนี่ยก็มีการจัดประชุมสัมมนากฎหมายที่เกี่ยวข้องกับสหกรณ์ให้กับสมาชิก นะครับที่ห้องประชุมสหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุตรดิตถ์เนี่ยได้มีการจัดประชุมนะครับสัมมนาวิชาการให้ความรู้กฎหมายเกี่ยวข้องกับสหกรณ์โดยมีนายนเรศ ศรีพิลมประธานสหกรณ์มาเป็นประธานเปิดการสัมมนาในครั้งนี้นะครับก็เพื่อที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายของสหกรณ์เพื่อให้เรียนรู้นะครับเรื่องของหลักการสหกรณ์และอีกทั้งนะครับยังเป็นการสร้างความรักความสามัคคีในหมู่คณะด้วย การจัดงานในครั้งนี้เนี่ยทางคณะกรรมการก็ได้รับงบประมาณจากที่ประชุมใหญ่นะครับให้สมาชิกได้ รับความรู้ที่เกี่ยวข้องกับสหกรณ์ซึ่งส่วนใหญ่ขอไปศึกษาดูงานนะครับอย่างสหกรณ์ต่างๆประมาณสองร้อยคนละซึ่งทางคณะกรรมการก็ดำเนินการเรียบร้อย
ไป
ในส่วนหนึ่งนะครับสมาชิกก็ขอมาประชุมสัมมนาประมาณหกร้อยสามสิบห้าคนนะครับก็แบ่งออกเป็นสองภาคเนาะที่ประชุมกันไปเนี่ยก็มีการประชุมสัมมนาในภาคเช้ากับภาคบ่ายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับในการนี้สหกรณ์ก็ได้รับนะครับความเมตตาจากท่านปรเมศวร์อินทรชุมนุมรองอธิการขอไปครับรองอธิบดีนะรองอธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญาได้ รับความอนุเคราะห์นะครับมาเป็นวิทยากรให้ความรู้ในครั้งนี้ด้วย แล้วก็จัดเป็นที่เรียบร้อยนะครับคุณผู้ฟังกับทางสหกรณ์ครูอุตรดิตถ์นะครับก็เป็นกิจกรรมดีๆนะที่เสริมสร้างความรู้ในเรื่องของระบบสหกรณ์ในเรื่องกฎหมายในเรื่องของหลักการหลักเกณฑ์ต่างๆของสหกรณ์โดยเฉพาะชอบอันหลังมากเลยในเรื่องของการสร้างความรักความความสามัคคีในหมู่คณะครับนำมาฝากกับคุณผู้ฟังในช่วงเวลาของรายการสหกรณ์พบเพื่อนครูครับ ไว้อะไรสายลมที่ป้าตุ๋ยขอมานะจัดให้เลยแล้วกันครับ คนบ่ใช่หายใจก็ผิดหลีถังไมค์ทองคำนะครับเป็นเพลงที่นำมาฝากกับคุณผู้ฟังในช่วงเวลาของรายการสหกรณ์พบเพื่อนครูนะครับ เรื่องของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุตรดิตถ์จำกัดนะครับเรื่องของความเข้าใจความมั่นคงเรื่องของความรู้ สหกรณ์ครูนะครับสหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุตรดิตถ์จำกัดเนี่ยถือว่าเป็นสถาบันทางการเงินนะครับของครูแล้วก็บุคลากรทางการศึกษาที่เป็นสมาชิกและก็ต้องให้ความสนใจเข้าใจอย่าง จริงจังเพราะว่าสายเลือดใหญ่ในการหล่อเลี้ยงชีวิตของทุกคนนั้นนะครับทุกเรื่องในการดำรงชีวิตสมาชิกสหกรณ์ก็ได้อาศัยเรื่องของเงินกู้จากสหกรณ์เป็นสำคัญไม่ว่าจะเป็นสร้างบ้านซื้อรถนะซื้อที่ดินหรือซื้อเครื่องอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันต่างๆการทำธุรกิจเนาะการค้าการลงทุนการศึกษาบุตรเนาะการรักษาพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยก็ล้วนต้องอาศัยเรื่องของการกู้นะจากสหกรณ์ทั้งสิ้นดังนั้นนะครับผู้ที่มีหน้าที่ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับสหกรณ์เนี่ยนั้นนะครับก็ควรที่จะต้องสร้าง สร้างอะไรนะครับสร้างความมั่นคงให้กับสหกรณ์คณะกรรมการและก็คณะเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับที่มีส่วนสำคัญอย่างมากในการบริการดำเนินการของสหกรณ์ต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตมีความรับผิดชอบมีอุดมการณ์ในการสร้างความมั่นคงให้กับสหกรณ์อย่างมากให้เหมาะสมที่ได้รับนะครับเรื่องของความไว้วางใจจากสมาชิกการสร้างความมั่นคงกระทำได้หลากหลายแนวคิดวิธีนะครับไม่ว่าจะเป็นการระดมหุ้นระดมเงินฝากระยะยาวการเพิ่มเงินทุนสำรองให้มากขึ้นทุกๆปีการประหยัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นของสหกรณ์ การปฏิบัติหน้าที่ให้มีประสิทธิภาพและคุ้มค่าของคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่ของสหกรณ์นะครับและอื่นๆอีกมากมายนะครับ เรื่องของการสัมมนาที่ผมพูดไปข้างต้นนั้นนะครับก็มีความสำคัญในการที่จะเสริมสร้างความรู้นะและก็ประสบการณ์ให้กับผู้สมาชิกของสหกรณ์เป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็มีการอบรมเมื่อต้นเดือนอขออภัยครับต้นปีที่ผ่านมาเช่นกันในช่วงของเดือนกุมภาเนี่ย ก็มีสาระสำคัญสำคัญที่ทางภาคเหนือเลยเป็นการอบรมสัมมนาคณะกรรมการใหม่ของสหกรณ์ในระดับภาคเหนือเลยนะครับที่อุตรดิตถ์ของเราที่โรงแรม Friday นะจะมีใจความสำคัญอย่างไรในช่วงหน้าละกันช่วงนี้พักสักครู่เดียวครับ
ใจพร้อมจะสู้แค่รู้ว่าเธอเป็นกลาง ยังไม่เลือกข้างยังพอมีทางให้ก้าวไป เกิดมาน่ารักใครก็อยากเป็นคนรู้ใจ ผมขอเป็นใคร อีกคนที่สนใจ เธอ เงื่อนไขทุกข้อ ไม่ท้อไม่รอหรือทน จะขอดันดนฝ่าไปจนเธอค้น เจอ เป็นรองมากนักถ้าเปรียบกับใครที่รุมรักเธอ แต่ใจเซอเซอดวงนี้ยังมีแรงพอ ยังไม่หมดเขตรับสมัครคนรักใช่ ไหม เปิดเวทีให้ คือสิ่งที่ใจอ่อนขอ ได้สิทธิ์ลงแข่งผลอย่างไรก็คุ้มค่าพอได้รักได้รอ สุขพอไม่เสียค่าใจ ช่วยหันมองหน้าหน่อยนะถ้าเธอยินดี จะสู้เต็มที่ถึงโอกาสมีไม่เท่าไร จีบคนน่ารักถึงอกหักก็มีกำไร พูดปลอบหัวใจ รอเป็นคนไทยของเธอ ยังไม่หมดเขตรับสมัครคนรักใช่ ไหม เปิดเวทีให้ คือสิ่งที่ใจอ่อนขอ ได้สิทธิ์ลงแข่งผลอย่างไรก็คุ้มค่าพอได้รักได้รอ สุขพอไม่เสียค่าใจ ช่วยหันมองหน้าหน่อยนะถ้าเธอยินดี จะสู้เต็มที่ถึงโอกาสมีไม่เท่าไร จีบคนน่ารักถึงอกหักก็มีกำไร พูดปลอบหัวใจ รอเป็นคนใช้ ของเธอ
มีทุกข์อย่าท้อมาขอคำปรึกษาปัญหาปากท้องช่วยชี้ช่องทางแก้ไขน้ำท่วมไฟไหม้ไม่มีน้ำกินน้ำใช้อยากขยายธุรกิจทั้งเรื่องเล็กเรื่องใหญ่คิดไม่ออกบอกศูนย์ดำรงธรรมโทรฟรีหนึ่งห้าหกเจ็ดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือติดต่อศูนย์ดำรงธรรมอำเภอและศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดทั่วประเทศศูนย์ดำรงธรรมนำสุขแก้ทุกข์ยี่สิบสี่ชั่วโมงบริการด้วยใจคนไทยยิ้มได้
อาจเป็นเพราะมีหัวใจ ชีวิตเลยมีความเหงา เธอเป็นเหมือนกันหรือเปล่า รู้สึกเหงาอย่างที่เขาว่า ทุกวันต้องเดินเดียวดาย ไม่มีใครไว้คอยสบตา ยามใดที่ใจเหนื่อยล้าหาคนเคียงบ่าปลอบใจไม่เห็น เพื่อนบอกนี่คือใครใจ อยากให้หายต้องไปมีแฟนเลยอยากกุมมือเธอแน่นๆควงเธอแทนความเหงาเช้าเย็นแต่ความจริงเท่าที่ทำได้ แค่ยิ้มให้อย่างที่เธอเห็น คำพูดแทนใจเน้นๆแบบตรงประเด็นไม่เคยเอ่ยไป อยากจองที่ว่างข้างๆเธอ อยากพบอยากเจอ อยากมีเธอเดินเคียงใกล้ๆเมื่อโลกกลมๆโน้มถ่วงเราเจอกันจนได้ ปล่อยเธอผ่านไป เราอีกชาติไหนจะได้เจอกัน เลยอยากจองที่ว่างข้างๆเธอ เสียงใจละเมอว่าใช่แล้วเธอคือคนในฝัน ให้พรหมลิขิต ทำงานข้างเดียวหัวใจก็หวั่น เลยส่งสายตาถามกันที่ว่างตรงนั้นจองได้หรือเปล่า หากใจสองเราตรงกัน สิ่งที่ฝันมีล้นขึ้นมา ช่วยบอกไม่ได้ไหมว่า คนคุ้นหน้าอย่างเธอก็เหงา อยากส่งให้เธอมากกว่าแค่สายตาทุกคำทุกเช้า อยากเข้าไปเลยที่ความเหงา เติมคำว่าเราเป็นแฟนได้ไหม อยากจองที่ว่างข้างๆเธอ อยากพบอยากเจอ อยากมีเธอเดินเคียงใกล้ๆเมื่อโลกกลมๆโน้มถ่วงเราเจอกันจนได้ ปล่อยเธอผ่านไป เราอีกชาติไหนจะได้เจอกัน เลยอยากจองที่ว่างข้างๆเธอ เส ยงใจละเมอว่าใช่แล้วเธอคือคนในฝัน ให้พรหมลิขิต ทำงานข้างเดียวหัวใจก็หวั่น เลยส่งสายตาถามกันที่ว่างตรงนั้นจองได้หรือเปล่า ให้พรหมลิขิตทำงานข้างเดียวหัวใจก็หวั่น เลยส่งสายตาถามกันที่ว่างตรงนั้น จองได้หรือเปล่า
ที่ว่างตรงนั้นนั้นจองได้หรือเปล่าครับคุณผู้ฟังนะอ่ะอ่ะอยากจองที่ว่างข้างๆเธอนะครับอยู่ตรงไหนจะมีเธอนะครับขอให้อยู่คู่กันไปนั่นเองนะอ่ะวันนี้มาพูดถึงช่วงสุดท้ายนะครับของรายการสหกรณ์พบเพื่อนครูก็คือสหกรณ์มั่นคงสมาชิกมั่นคั่งมั่งคั่งนั่นเองนะครับสหกรณ์เจริญเติบโตอย่างยั่งยืนมีสภาพคล่องที่เหมาะสมได้รับผลตอบแทนสูงแต่มีความเสี่ยงต่ำได้บริการการเงิน เป็นที่พึงพอใจของสมาชิกประสานผลประโยชน์อย่างเป็นรูปธรรมนั่นเองครับทั้งหมดนี้ก็เรื่องของสหกรณ์นะที่นำมาฝากกับคุณผู้ฟังในช่วงเวลาของสหกรณ์พบเพื่อนครูวันนี้เวลาหมดหมดลงเพียงเท่านี้ทุกๆวันอังคารนะครับ สิบนาฬิกาสิบนาทีจนถึง สิบเอ็ดนาฬิกาทางสวทอุตรดิตถ์หรือสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดอุตรดิตถ์วันนี้นำรายการลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าเปาเปาลาไปก่อนสวัสดีครับ